บางวันก็อารมณ์ดี บางทีก็อารมณ์ร้าย วันไหนดีก็สบาย วันไหนร้ายก็เศร้าซึม หมุนเวียนเปลี่ยนอารมณ์ สุขทุกข์ตรมในใจเรา เข้าใจอารมณ์เขา อารมณ์เราก็รู้ดี
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านคะพบกับรายการสุขภาพจิตเพื่อชุมชนนะคะ โดยมีดิฉันทัศวรรณปัญญารักษารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ได้รับเชิญค่ะจากแขกรับเชิญพิเศษนะคะ จากศูนย์สุขภาพจิตที่หนึ่งนะคะ คุณชัชดาลอมศรีค่ะ นักจิตวิทยาคลินิกชำนาญการค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นสุขภาพจิตวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ
อ่าจะเป็นเรื่องของวิกฤตกี่ครั้งใจก็ยังไหวค่ะ
ค่ะ ทำไมถึงเราถึงต้องมาพูดคุยกันถึงเรื่องนี้กันคะ
อ่าเพราะว่าตลอดช่วงชีวิตของคนเราเนี่ยคือเราก็ต้องผ่านวิกฤตกันหลายๆครั้งนะคะแล้วทีเนี้ยเอ่อลองมาทบทวนตัวเองนะคะว่าแต่ละครั้งเนี่ยเราผ่านมันมาได้ยังไงบ้างอะนะคะเอ่อคำถามนี้นะคะก็ต้องคิดทบทวนนะคะแล้วก็ชวนคิดนะคะว่าเมื่อเกิดวิกฤตกับชีวิตนะคะโดยเฉพาะช่วงเวลาเนี้ยค่ะเวลาที่พวกเราทุกคนต้องเผชิญกับเหตุวิกฤตที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองนะคะทั้งไม่ว่าจะเป็นโรคระบาดโควิด สิบเก้า นะคะเราก็จะพบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจตกงานนะคะบางคนก็สูญเสียคนที่รักนะคะมีปัญหาครอบครัวนะคะสิ่งเหล่านี้เนี่ยบางครั้งมันจะทำนำความทุกข์ใจความกังวลใจนะคะแล้วก็ความเครียดมาสู่เรานะคะแล้วก็บางคนเนี่ยมันนำไปสู่การกลายเป็นโรคซึมเศร้าขึ้นมาค่ะ
ค่ะ แล้วเมื่อเกิดเหตุวิกฤตขึ้นในชีวิตแบบนี้ค่ะ เราจะมีวิธีการจัดการกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยังไงคะ แล้วก็มีการจัดการกับตัวเองได้ยังไงบ้างคะ
ค่ะเอ่อหลายคนนะคะก็แนะนำว่าจริงๆต้องมองต้องอดทนนะมองบวกแล้วทุกอย่างมันจะผ่านไปได้นะคะคือบางทีมันฟังดูดูง่ายนะคะแต่ว่าถ้าทำจริงๆแล้วมันก็ค่อนข้างทำได้ยากนะคะ
ค่ะ
อ่ามันไม่ใช่ทุกคนที่จะผ่านเรื่องราวเลวร้ายในชีวิตไปได้อย่างง่ายๆเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเจอเหตุการณ์วิกฤตเนี่ยค่ะข้อแรกคือที่เราจะต้องทำคือเราจะต้องตั้งสติหยุดคิดนะคะแล้วก็กลับมาอยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งเนาะเพราะว่าบางทีเราเจอเหตุวิกฤตหรือว่าเหตุการณ์ต่างๆที่มันมากระทบชีวิตโดยฉับพลันเนี่ยเรามักจะตกใจแล้วก็ตื่นตัวไปนะคะ
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยให้ทบทวนปัญหาเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ข้อสองนะคะ เราก็ต้องต้องอดทนค่ะ ยังไงก็ต้องอดทนเนาะเพื่อ เพื่อให้ผ่านวิกฤตชีวิตไปให้ได้นะคะ เพราะว่า
ค่ะ
วิกฤตชีวิตเนี่ยเวลามันเข้ามาเนี่ยไม่ใช่ว่าเข้ามาวันนี้แล้วพรุ่งนี้มันจะหายไปนะคะ มันต้องใช้เวลาในการที่จะอยู่กับมันให้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องอดทนแล้วก็มองชีวิตด้วยความหวัง มองว่าชีวิตคนเราเนี่ยมันก็มีขึ้นมีลงนะคะ วันเวลาแห่งความชอกช้ำหรือว่าความเจ็บปวดเนี่ยมันมันอาจจะอยู่กับเราสักพักหนึ่งเนาะค่ะ เช่นเราอกหักอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่ว่าวันนี้อกหักพรุ่งนี้จะดีขึ้นนะคะ มันก็ต้องใช้เวลาเนาะ แล้วก็เอ่อเราก็ต้องอยู่กับมันสักพักหนึ่งแต่ว่าไม่นานค่ะ มันจะดีขึ้นนะคะ เพราะว่าเราต้อง เราต้องเข้าใจโลกว่ามันคือโลกเนี้ยมันมันมัน มันไม่มีอะไรที่มันคงที่เนาะ แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือความทุกข์อะค่ะ มันจะหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปในชีวิตของคนเรานี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
เราจะทุกข์สักแป๊บหนึ่ง เราจะทุกข์สักช่วงหนึ่ง แล้วสุขก็จะเข้ามา แต่สุขพอมันเข้ามา มันก็จะเข้ามาเพียงช่วงหนึ่ง แล้วทุกข์ก็จะเข้ามาต่อชีวิตมันจะหมุนเวียนไปอย่างนี้เรื่อยๆทั้งสุขและทุกข์ค่ะ
เห็นที่เขาบอกกันว่าชีวิตคนเรามีทั้งขึ้นและลงเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จากนั้นนะคะ อาจจะต้องยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ถ้ามันเกิดเหตุการณ์วิกฤตขึ้นในชีวิตแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องยอมรับว่า เออ ตอนนี้ฉันตกงานนะ หรือว่า อ่า ตอนนี้ฉัน ฉันอกหักนะ ตอนนี้ฉันถูกไล่ออกจากงานนะ เพราะว่า บริษัทกำลังจะล้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่า เราก็ต้องยอมรับว่า เออ มันเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ย แล้วก็ต้องไม่ยึดติดกับสิ่งเดิมๆเนาะ เราควรจะเรียกว่าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะ มอง มองหาโอกาสที่พอจะเป็นไปได้นะคะ แล้วก็อาจจะต้องพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงบทบาทในชีวิตด้วยนะคะ เช่นเราเคยเป็นผู้นำครอบครัว ออกจากบ้านไปหางานทำ แล้วก็เอาเงินเข้ามาให้ครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ พอเราตกงานไม่มีงานทำ เราอาจจะต้องเปลี่ยนจากทำงานนอกบ้านกลายมาเป็นพ่อบ้านทำกับข้าวให้ลูกอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าปรับอาชีพจากการทำงานในบริษัทเป็นหัวหน้า เปลี่ยนมาเป็นคนขายอาหารหรือคนขายต้นไม้แทนอย่างเงี้ยค่ะ เราอาจจะเคยเห็นตัวอย่างนะคะเนาะ คนที่เขาพลิกวิกฤตเป็นโอกาสนะคะ ที่ เราจะเห็นกันได้ในในโทรทัศน์นะคะ ที่ ที่เป็นกัปตันเนาะ กัปตันเครื่องบินนะคะ เสร็จแล้วพอบริษัทการบินเนี่ยเขาล้มไปอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็หันกลับมาทำพวกอาหารหรืออะไรขายแทนเงี้ยค่ะ ซึ่งมันเป็นการพลิกวิกฤตที่เป็นโอกาสที่ที่ค่อนข้างจะทำให้เราเห็นความหวังในชีวิตเกิดขึ้นค่ะ
ค่ะ บางทีก็อาจจะเห็นโอกาสแล้วก็อาจจะ เอ่อ ได้เจออะไรที่ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
อพอยอมรับแล้วเนาะเราก็ต้องหาวิธีแก้ปัญหาในชีวิตนะคะเพราะว่า ยังไงก็ตามเราจะต้องแก้ปัญหาหรือแก้วิกฤตนั้นให้ได้นะคะโดยวิธีการก็คือมองหาสิ่งที่มีอยู่ในชีวิตค่ะ เช่น เราลองคิดดูว่าเอ๊ะ ปกติเนี่ยเราอาจจะไม่เคยคิดว่าเรามีข้อดีอะไรบ้างหรือเราทำอะไรได้บ้างเนี่ยค่ะเพราะว่าเราอาจจะทำงานนอกบ้านตลอดแต่ปรากฏว่าเออเราต้องหาข้อดีของตัวเองอยู่อย่างนึงว่า หรือจุดแข็งของตัวเองนะคะว่าเราเป็นคนที่อดทนนะคะ เราเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะคะอันนี้เป็นข้อดีที่ที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามเนาะมันเป็นข้อดีเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะซึ่งซึ่งเราจะต้องจะต้องค้นหาตัวเองนะคะ แล้วก็ อาจจะหาความสามารถของเราที่มีอยู่นะคะเช่นจริงๆแล้วเราอาจจะ ทำกับข้าวนี่แหละบ่อยๆแต่ว่าเราเราไม่เคยคิดว่าการทำกับข้าวของเราเนี่ยมันอร่อยนะมีแต่ลูกแล้วก็ภรรยาหรือว่าลูกแต่สาลูกแล้วก็สามีเราเท่านั้นแหละที่ชมอย่างเงี้ยค่ะแต่ปรากฏว่าโอ้เราทำกับข้าวขายเนี่ยก็พอจะได้เงินนะอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าทำขนมนะคะบางคนขับรถยนต์ได้ก็อาจจะไปขับแก๊ปส่งอาหารหรือว่ารับรับส่งผู้โดยสารอย่างนี้แทนนะคะ แล้วก็ถ้ามันไม่ไหวจริงๆเนาะเราอาจจะหาคนที่พอจะให้ความช่วยเหลือเราได้นะคะหรือว่าสามารถเป็นที่ปรึกษาหรือว่าเป็นกำลังใจให้เราได้นะคะเพราะว่าตัวเราคนเดียวเนี่ยบางครั้งกำลังใจเราอาจจะหมดนะคะเราอาจจะต้องหาที่ปรึกษาคนอื่นๆหรือว่าเป็นคนที่คอยให้กำลังใจเราเนาะหรือ หรือว่าอาจจะเป็นหน่วยงานหรือแหล่งให้ความช่วยเหลืออื่นๆค่ะ
ค่ะ
แล้วที่สำคัญนะคะเวลาเราเรามีความทุกข์หรือว่าเรา เราเอ่อเจอวิกฤตในชีวิตต่างๆเลยเนี่ยเราไม่ควรหมกมุ่นกับปัญหาที่เกิดขึ้นตลอดเวลานะคะ เอ่อเพราะว่าถ้าเราหมกมุ่นกับปัญหาของตัวเองอยู่ตลอดเวลาเนี่ยความทุกข์ใจหรือว่าความไม่สบายใจเนี่ยมันจะสั่งสมในใจเราไปเรื่อยๆเนาะเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องเบี่ยงเบนความคิดจากเรื่องที่เป็นปัญหาไปบ้างนะคะ เช่นบางทีเราอาจจะต้องเปลี่ยนนะคะจาก ความกังวลเนี่ยเป็น อะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำแล้วมันมีประโยชน์นะคะเช่นการเป็นจิตอาสานะคะ ทำประโยชน์เพื่อผู้อื่นนะคะการทำหน้ากากอนามัยนะคะหรือว่าทำเจลแอลกอฮอล์อะไรเงี้ยนะคะหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะไปเป็น อาสาช่วยคนที่กำลังตกทุกข์ได้ยากเรื่องของโควิดอะไรเงี้ยค่ะไปอาสาไปส่งยาให้เขาอย่างเงี้ยค่ะเนาะ แล้วก็หลายๆอย่างนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือ เอ่อเราจะต้องหาวิธีผ่อนคลายความเครียดให้กับตัวเองด้วยนะคะ วิธีการผ่อนคลายความเครียดเนี่ยมันก็แล้วแต่ว่าแต่ละคนจะชอบแบบไหนนะคะเนาะเพราะว่าการคลายเครียดของแต่ละคนก็ไม่ได้ เขาเรียกว่า ไม่ได้เฉพาะเจาะจงนะคะว่าบางคนอาจจะร้องเพลงแล้วมีความสุขเนี่ยค่ะแต่บางคนร้องเพลงแล้วแล้วอาจจะไม่ค่อยชอบเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องหาวิธีการคลายเครียดนะคะที่ ที่ที่ที่มันเหมาะสมกับเราเนาะเช่นอาจจะเป็นฟังเพลงที่ชอบนะคะดู ดูปลูกต้นไม้นะคะหรือว่าบางคนอาจจะดูละครนะคะทำอาหารนะคะการนอนหลับพักผ่อนก็ใช้ได้นะคะหรือว่าการนอนแช่น้ำอุ่นนะคะก็เป็นการผ่อนคลายอย่างหนึ่งนะคะ หรือการอาบน้ำเย็นๆเพื่อให้ใจได้คลายความตึงเครียดลงนะคะ แล้วก็อาจจะต้องมีการชื่นชมแล้วก็ให้กำลังใจตัวเองด้วยนะคะแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยแต่ว่า บางทีชีวิตคนเรามันก็เหมือนกับเวลาเราเจอวิกฤตเนี่ยมันเหมือนมันเหมือนเราต้นไม้ที่กำลังจะเหี่ยวอย่างเงี้ยนะคะเวลาเราเจอวิกฤตเนี่ย ชีวิตเราอาจจะแบบโอ้ไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยค่ะเพราะเพราะฉะนั้นถ้า เราได้กำลังใจเล็กๆน้อยๆมันก็เหมือนต้นไม้ที่กำลังได้น้ำเย็นมาลดเนี่ยค่ะต้นไม้ก็ผลิใบให้ความชุ่มชื่นกลับคืนมาหัวใจเราก็ก็เป็นอย่างนั้นแหละค่ะเวลาเราได้กำลังใจมันก็ทำให้หัวใจเรามัน มันผลิบานขึ้นชุ่มชื่นขึ้นค่ะ
ค่ะ ถ้าเรามีปัญหา มีใครสักคนที่คอยรับฟังเราให้กำลังใจเราเนาะ แล้วก็ให้คำชื่นชม อย่างนี้ก็ทำให้เราได้รับกำลังใจเพิ่มมากขึ้นเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้นะคะ เราจะพักกันสักครู่ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเรามาพูดคุยกันต่อค่ะ
สาระดีๆ โดยโรงพยาบาลสวนปรุงกรมสุขภาพจิต ตอนข้างบ้านดูแลใจ ป้องกันภัยการทำร้ายตนเอง หากเราได้ยินประโยคของคนใกล้ตัวเราพูดว่า
ฉันจะอยู่ไปทำไม ไม่มีทางที่สิ่งต่างๆจะดีขึ้นหรอก ทั้งหมดเป็นความผิดของฉันเอง ฉันสมควรโดนตำหนิ ฉันทนรับมือกับมันไม่ไหวอีกแล้ว ฉันอยู่ตัวคนเดียว ไม่มีใครสนใจฉันเลย ถ้าเราจากโลกนี้ไป คงจะจบปัญหา
ทีมสุขภาพจิตเขตหนึ่งขอรวบรวมนำเสนอความรู้บันไดแปดขั้นเพื่อป้องกันความคิดฆ่าตัวตาย หนึ่ง ปัญหาความคิดฆ่าตัวตายของเราเป็นเรื่องที่ต้องรับการดูแลและช่วยเหลืออย่างจริงจัง สอง การขอความช่วยเหลือบอกคนใกล้ชิดเวลาเราไม่สบายใจช่วยลดความรู้สึกทุกข์ใจได้ สาม หัวใจมีหูผ่านการฟังอย่างตั้งใจและให้ความช่วยเหลือจากคนใกล้ชิดสามารถช่วยลดความเสี่ยงคิดฆ่าตัวตาย สี่ หากคนใกล้ตัวเรามีความคิดทำร้ายตัวเอง ครอบครัวควรเก็บสิ่งของที่คิดว่าอันตรายต่อการทำร้ายตนเอง ห้า ชวนคนที่มีความคิดทำร้ายตนเองได้ออกมาทำกิจกรรมกับครอบครัวและชุมชน หก คนใกล้ชิดสามารถสะท้อนความรู้สึกดีๆและพร้อมเสนอทางเลือกด้านบวกเพื่อช่วยเหลือคนที่มีความเสี่ยงทำร้ายตนเอง เจ็ด เรื่องที่เราไม่สบายใจเราสามารถไว้ใจคนใกล้ชิดตัวเราที่พร้อมให้ความช่วยเหลือได้ แปด คนที่คิดทำร้ายตนเอง เรามีสิทธิ์ขอความช่วยเหลือจากทีมสาธารณสุขช่วยเหลือด้านสุขภาพจิต แต่หากเรายังรู้สึกเครียด กังวลมาก นอนไม่หลับ เบื่อ หงุดหงิดง่าย มีอารมณ์เศร้า และคิดทำร้ายตนเอง สามารถโทรปรึกษาสายด่วนสุขภาพจิต หนึ่งสามสองสาม ได้ฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือสามารถขอรับคำปรึกษาด้านสุขภาพจิตที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน สาระดีๆ โดยโรงพยาบาลสวนปรุงกรมสุขภาพจิต ปรึกษาสายด่วนสุขภาพจิต โทร หนึ่งสามสองสาม ฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือสามารถขอรับคำปรึกษาด้านสุขภาพจิตที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน
เธอ ฉันติดโควิดแล้วหรือยัง ฉันไอ มีน้ำมูกไหล ตัวอุ่นๆ แต่วัดไข้แล้วก็ไม่มีไข้นะ
เธอไม่ได้ไปที่คนเยอะๆ ไม่ได้ไปต่างประเทศ เธอเคยบอกว่าเธอเป็นภูมิแพ้นี่
เออ จริงอย่างที่เธอว่า ฉันลืมไปเลย หรือฉันเครียดกังวลไปเอง
ใช่ เธอน่าจะกังวลไปเอง เราเครียดและกังวลได้กับโควิด สิบเก้า กังวลไม่ต้องมากเกินไป ใส่ใจเรื่องสุขภาพ จะทำให้เราตื่นตัว ป้องกันตนเอง สร้างพฤติกรรมใหม่ ใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์หรือน้ำสบู่บ่อยๆ กินร้อน ช้อนส่วนตัว อยู่ห่างกันอย่างน้อยสองเมตร อยู่บ้าน ไม่ไปอยู่ในที่ชุมนุมชน
เห็นด้วยกับเธอเลยนะ ความเครียด ความกังวลกับโควิด สิบเก้า ก็เป็นเรื่องปกติ
แต่ถ้ายังรู้สึกเครียดหรือกังวลอยู่ โทรศัพท์ปรึกษาได้ที่สายด่วนสุขภาพจิตโควิด สิบเก้า โทร ศูนย์ เก้า สี่ หก สาม หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด สาม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจ้าความเครียดและความกังวลกับโควิด สิบเก้า สามารถเป็นกันได้ การป้องกันตนเอง ใส่ใจเรื่องสุขภาพ สร้างพฤติกรรมใหม่ใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์หรือน้ำสบู่บ่อยๆ กินร้อน ช้อนส่วนตัว อยู่ห่างกันอย่างน้อย สอง เมตร อยู่บ้าน ไม่ไปอยู่ในที่ชุมนุมชน จะช่วยเราปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ได้ แต่หากเราเครียด กังวล นอนไม่หลับ เบื่อ หงุดหงิดง่าย หมดพลังกับเรื่องโควิด สิบเก้า โทรศัพท์ปรึกษาได้ที่สายด่วนสุขภาพจิตโควิด สิบเก้า โทร ศูนย์ เก้า สี่ หก สาม หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด สาม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สังคมไทยจะไปต่อได้ถ้าใจไม่ป่วย ค่ะคุณผู้ฟังคะเรายังอยู่กับรายการสุขภาพจิตเพื่อชุมชนนะคะแล้วก็ยังอยู่กับคุณชัชดาลอมศรีค่ะนักจิตวิทยาคลินิกชำนาญการนะคะจากศูนย์สุขภาพจิตที่หนึ่งค่ะที่วันนี้เรามาพูดคุยกันถึงเรื่องของจะวิกฤตกี่ครั้งใจก็ยังไหว ค่ะช่วงแรกเราพูดคุยอะไรกันไปแล้วบ้างเดี๋ยวเรามาทบทวนกันสักนิดนะคะ
ช่วงแรกนะคะ เราคุยกันเรื่องถึงว่า เอ๊ะ เราจะมีเคล็ดลับยังไงบ้างนะคะ เพื่อให้ผ่านวิกฤตหรือว่าผ่านปัญหาในชีวิตให้ได้นะคะ อันแรกก็คือจะต้องตั้งสติหยุดทบทวนนะคะเนาะ ว่าเรา กำลังเผชิญกับปัญหาอะไรอยู่นะคะ แล้วก็ทีนี้ให้อดทนนะคะ มองชีวิตด้วยความหวังนะคะ เพราะว่าชีวิตของคนเรามันจะมีขึ้นมีลงนะคะเนาะ แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องมองว่าเออวันนี้เรามีความทุกข์พรุ่งนี้เนี่ยความสุขก็อาจจะเกิดขึ้นกับเราได้นะคะ หลังจากนั้นก็ต้องมายอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ เราต้องไม่ยึดติดกับสิ่งเดิมๆนะคะ ควรจะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสเนาะมองหาโอกาสที่เราพอจะเป็นไปได้นะคะ แล้วก็จากนั้นก็หาวิธีแก้ไขแก้ปัญหานะคะว่า เอ๊ะเราจะพลิกวิกฤตตรงนี้ขึ้นยังไงบ้างโดยให้พยายามมองหาสิ่งที่เรายังมีอยู่ในชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อดีของเรานะคะ ความสามารถของเราหรือว่าคนที่ยังพอช่วยเหลือหรือว่าเป็นที่ปรึกษาให้เราได้นะคะ แล้วก็ ไม่ควรหมกมุ่นกับปัญหาที่เกิดขึ้นตลอดเวลานะคะ ควรจะเบี่ยงเบนความคิดจากเรื่องอื่นๆบ้าง แล้วก็ ควรจะ หาวิธีผ่อนคลายความตึงเครียดต่างๆค่ะ
ค่ะ แล้วก็มาต่อกันเลย
ค่ะ
ค่ะ
หลังจากนั้นนะคะ พอหาวิธีผ่อนคลายความตึงเครียดต่างๆแล้วเนี่ยค่ะ บางทีชีวิตคนเราเนี่ย เวลาเราเจอวิกฤตต่างๆเนี่ยค่ะเรามักจะบอกให้ตัวเองว่าต้องเข้มแข็งนะต้องเข้มแข็งนะอย่างเงี้ยค่ะแต่คือ เราต้องเข้าใจว่าจริงๆหัวใจเราเนี่ยเมื่อเจอกับ เหตุการณ์อะไรที่ที่มันทุกข์ใจเข้ามาเนี่ยค่ะเราต้องอนุญาตให้ตัวเราได้เป็นคนอ่อนแอบ้างนะคะเนาะเพราะว่าคนเรามันไม่ได้เข้มแข็งตลอดเวลานะคะแต่เวลาเราอ่อนแอแล้วเนี่ย จะต้องไม่ยอมแพ้เนาะเพราะเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เรายอมแพ้นะนั่นหมายความว่า เราเราไม่ไหวแล้วเราลุกไม่ขึ้นนะคะพอเราได้อนุญาตให้ตัวเองได้อ่อนแอเนี่ยเราก็จะต้องยอมรับความช่วยเหลือจากคนอื่นบ้างนะคะเพราะว่า ไม่มีใครที่เก่งตลอดเวลาเนาะบางทีเราต้องอ่อนแอแล้วก็ยอมให้คนอื่นเนี่ยเข้ามาดูแลมาช่วยเหลือเราด้วยนะคะอย่าอายนะคะที่ จะต้องไปขอความช่วยเหลือจากผู้อื่น เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่อยู่รอบข้างเราเนี่ยคนที่เขารักเราเนี่ยค่ะ เขาพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเราแล้วก็พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือเราอยู่แล้วนะคะเพียงแต่บางครั้งเนี่ยเขาอาจจะยังไม่รู้ว่าเออตอนนี้ฉันมีเรื่องทุกข์ใจอยู่นะอย่างเงี้ยค่ะเพียงแค่เราเอ่ยปากขอเขานะคะเขาเขาพร้อมอยู่แล้วค่ะที่จะช่วยเหลือหรือว่าคอยเป็นกำลังใจแล้วก็อยู่เคียงข้างเราค่ะ
ค่ะก็ไม่มีใครเข้มแข็งได้ตลอดเวลาเนาะก็
ใช่
บางทีเรา อ่อนแอบ้างก็ได้ จริงๆแล้ว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วเราจะมีวิธีการเสริมพลังบวกของเรายังไงได้อีกบ้างคะ
วิธีการสร้างพลังบวกให้เรานะคะก็คือจริงๆเราต้องคิดบวกเนาะคิดมาในสิ่งที่ดีๆนะคะแต่ว่า บางทีเราการคิดบวกหรือว่าคิดสิ่งดีๆเนี่ย ถ้าบอกให้ตัวเองคิดเลยเนี่ยบางทีมันก็ยากอยู่เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจต้องฝึกค่ะฝึกด้วยหลายๆวิธีนะคะไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
เอ่อ เรื่องของการพูดสิ่งดีๆกับตัวเองนะคะเนาะพูดว่าสิ่งดีๆกับตัวเองเอ๊ะจริงๆตื่นเช้ามาเนี่ยเราควรจะพูดเรื่องดีๆกับตัวเราก่อนนะว่าอ้าวตื่นเช้ามาเนี่ยฉัน มีคนที่ฉันรักอยู่นะอยู่ใกล้ฉันอย่างเงี้ยค่ะวันนี้ฉันเข้มแข็งมากเลยฉันตื่นขึ้นมาได้อย่างเงี้ยค่ะพูดถึงสิ่งดีๆให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็ควรจะให้กำลังใจกับตัวเองนะคะเขาเรียกว่าต้องยิ้มสู้กับปัญหาทุกเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตนะคะไม่ว่าจะเจอวิกฤตอะไรเนี่ยต้องยิ้มสู้แล้วก็อดทนกับมันเนาะ ให้กำลังใจกับตัวเองว่าฉันสู้ได้แล้วฉันก็จะอดทนแล้วฉันก็จะผ่านมันไปได้อย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ เราควรจะหยุดพูดเรื่องทางลบด้วยนะคะอาจจะเริ่มต้นง่ายๆค่ะการหยุดพูดเรื่องทางลบเนี่ยค่ะโดย โดยเขาบอกว่าเริ่มแรกของการฝึกเนี่ย เราอาจจะต้องกำหนดเวลากับตัวเองก่อนเพราะว่า บางทีเราจะเผลอเนาะไม่ค่อยมีสติอย่างเงี้ยค่ะเราอาจจะ เริ่มกำหนดเวลากับตัวเองก่อนว่า เริ่มจากสิบห้านาทีก่อนนะคะแล้วก็ค่อยๆขยับ เพิ่มขึ้นนะคะเป็นเรื่อยๆนะคะเนาะบอกกับตัวเองก่อนว่าวันนี้นะฉันจะไม่พูดเรื่องทางลบเลยแม้แต่เรื่องเดียวกับใครก็ตามเป็นเวลาสิบห้านาทีอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
เริ่มต้นด้วยสิบห้านาทีก่อนค่ะแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยขยับเวลาไปเรื่อยๆค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่เราอาจจะพอ เขาเรียกว่าพอที่จะทำให้ชีวิตเราคิดบวกขึ้นมาได้นะคะ ก็คือจริงๆเรื่องนี้บางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ แค่นี้ก็ทำได้เหรอแค่นี้ก็ทำให้ชีวิตเราคิดบวกได้เหรอแต่ว่า ตัวเองลองทำมาแล้วนะคะมันมันมันใช้ได้นะคะมันพอใช้ได้นะคะก็คือว่าเราต้องฝึกเดินให้เกิดความมั่นใจค่ะ เดินเพียงลำพังด้วยนะคะแล้วก็ปล่อยแขนตามสบายค่ะแล้วก็เดิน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 ด้วยความมั่นใจเราเนี่ยค่ะเพราะว่าเวลาเราเดินด้วยความมั่นใจเรามั่นใจในตัวเองแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราคิดถึงสิ่งดีๆแล้วก็คิดบวกนะคะ หลังจากนั้นนะคะอาจจะหาเวลาสักเล็กสักน้อยนะคะในช่วงที่เรามีเวลาว่างเนี่ย อ่านเรื่องดีๆนะคะอาจจะวันละเรื่องพอก็ได้นะคะเรื่องดีๆเรื่องที่เราอ่านแล้วมันทำให้เราเกิดความรู้สึกทางบวกแล้วก็คิดบวกเป็นการให้กำลังใจตัวเองนะคะ แล้วก็อ่านเรื่องดีๆหลายๆถ้าสมมติว่าวันนึงเราสามารถอ่านได้หลายเรื่องก็โอเคนะคะแต่เขาว่า อย่างน้อยวันละเรื่องก็ได้นะคะ แล้วก็ ทำความดีค่ะทำความดีเพื่อให้เกิดสิ่งที่ดีตามมานะคะ มันก็จะทำให้เรา คิดบวกได้นะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเขาบอกว่าเวลาเรามีเรื่องทุกข์ใจหรือวิกฤต มีทุกข์มากๆเนี่ยนะคะ เรามักจะคิดหมกมุ่นกับตัวเองเยอะเกินไป วิธีการที่มันจะทำให้เราพ้นจากการหมกมุ่นเนี่ยก็คือเราต้องทำประโยชน์เพื่อคนอื่น ทำอะไรเพื่อคนอื่นเหมือนกับเรา เอ่ออย่าไปคิดถึงความทุกข์ของตัวเองมาก อย่าไปคิดถึงเรื่องราวความทุกข์ของเรา แต่ว่าเราไปทำเพื่อคนอื่น มันก็เหมือนเป็นการโฟกัสเนาะเรื่องทุกข์เนี่ย ไปทำประโยชน์ไปทำอย่างอื่นแทนนะคะ เหมือนที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้นเนี่ยนะคะ
ค่ะ บางทีเราไปช่วยเหลือคนอื่นเนี่ย อาจจะเห็นว่าคนอื่นเนี่ยเขายังแย่กว่าเรา ทำให้เราเนี่ยมีกำลังใจให้ตัวเองเพิ่มมากขึ้นอีกด้วย
ใช่
อืม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วที่สำคัญนะคะ เราจะต้องมีเป้าหมายในชีวิตเนาะ เอ่อ ไม่ใช่เพียงแค่ ไม่ใช่แค่ว่า เอ้ย เราใช้ชีวิตไปวันๆเท่านั้นแหละ อย่างเงี้ยนะคะเนาะ บางทีการสร้างเป้าหมายชีวิต สร้างเป้าหมายให้กับตัวเองเนี่ย มันจะทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตเราเนี่ยมัน มันมีคุณค่ามากขึ้นเนาะ เราทำอะไรได้บ้างเงี้ยนะคะ มันก็จะเป็นการคิดบวกนะคะเนาะ แล้วก็ เอ่อ ควรจะดูแลเอาใจใส่ตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ เพราะว่า เพื่อที่ว่าเราจะได้มอบสิ่งที่ดีนะคะ ให้กับคนอื่นๆ เพื่อนร่วมโลกนะคะ เขาบอกว่าเวลาเรารักคนอื่น หรือว่ารักลูก รักภรรยา รักพ่อ รักแม่เราแค่ไหนเนี่ย เราต้องรักตัวเองเป็นสองเท่านะคะ ต้องดูแลตัวเองเป็นสองเท่า เพราะว่า เอ่อ เวลาที่เราจะไปดูแลคนอื่นได้เนี่ย ตัวเราจะต้องเข้มแข็งก่อนนะคะ ถ้าตัวเราไม่เข้มแข็ง ตัวเราอ่อนแอแล้วเนี่ย เราไม่สามารถไปดูแลคนอื่นได้หรอกค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเรารักเขา เท่าไหร่ เราจะต้องรักตัวเองเป็นสองเท่า แล้วก็ให้ดูแล แล้วก็เอาใจใส่ตัวเองด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้เนี่ย ในบางสถานการณ์ที่เราอาจจะไม่ค่อยชอบเนี่ยค่ะ เอ่อ หรือว่ามันอึดอัดที่จะต้องทำอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะเขาเรียกว่าเป็นเทคนิคการจำกัดเวลา ในสถานการณ์ที่มันไม่ค่อยดีเนาะ จำกัดเวลาของสถานการณ์ที่เลวร้ายนะคะ ก็คืออาจจะบอกว่า อ่ะ ฉันจะไป ที่เนี่ยแค่ฉันจะใช้เวลากับตรงนี้เพียงแค่ห้าชั่วโมงเท่านั้นแหละ ซึ่งห้าชั่วโมงเนี้ยมัน มันไม่ใช่เวลาทั้งชีวิตอย่างเงี้ยค่ะ คือเหมือนจำกัดเวลาว่า อ่ะ ต่อไปเนี่ยฉันจะเครียดแค่ห้าชั่วโมงนะ เครียดแค่ห้าชั่วโมงแล้ว ห้าชั่วโมงนั้นมันไม่ใช่เวลาทั้งหมดนี่ค่ะ เช่นเราไปงานที่เราไม่ชอบ งานนั้นอาจจะอยู่กับเราแค่สามชั่วโมงเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาก่อนหน้านั้นเนี่ยเราควรจะไปดูเวลาอื่น เช่นเวลาในชีวิตครอบครัว เวลา เอ่อที่เราจะทำประโยชน์เพื่อคนอื่นอีกหลายๆงานเนี้ยค่ะ มันก็จะเป็นการ ลดหรือว่า เอ่อจำกัดเวลาที่ ไอความกังวลหรือความไม่สบายใจของเราได้นะคะ
แล้วหลังจากเวลานั้นเราก็จะกลับมาเป็นตัวเองได้
ใช่ หลังจากเวลานั้นเราก็จะกลับมาเป็นของตัวเองได้ แล้วก็คือเราสามารถใช้เวลาใช้ชีวิตอื่นๆได้อีกหลายอย่างค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เอ่อที่สำคัญนะคะ เราจะต้องหมั่นเช็คอิน เช็คอินความรู้สึกตัวเองด้วยเนาะ เขาเรียกว่าทบทวนใจนะคะ
อืม ค่ะ
ถ้าภาษาสมาธิก็คือสอบอารมณ์นะคะ เนาะว่า เอ่อ เช็คอินตัวเองโดยการนั่งนิ่งๆนะคะ แล้วทบทวนว่า เออ ตอนเนี้ยเราเกิดอารมณ์อะไรบ้างนะคะ เราเครียดเรื่องอะไรไหม เขาบอกว่าต้องทำทุกๆ สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะ มันจะทำให้เรารู้ตัวเอง รู้อารมณ์ตัวเอง แล้วก็สามารถจัดการกับความเครียด หรือว่าพลังลบที่เกิดขึ้นกับเราได้ค่ะ
แบบนี้เราต้องฝึกเนาะ
ต้องฝึกค่ะ ต้องฝึก เอ่อ ฝึกเรื่อยๆ ฝึกทุกๆวันนะคะ มันไม่ได้เกิดขึ้น เอ่อ พรุ่งนี้หรือวัน วันนี้หรือวันพรุ่งนี้ไม่ว่ามันจะไม่ มันจะไม่ได้เกิดขึ้นแบบรวดเร็วนะคะ เราจะต้องใช้เวลาในการฝึกทุกสิ่งค่ะ
ค่ะ ก็คือต้องรู้ตัวเองนั่นแหละ เหมือนมีสติอยู่ตลอดเวลา
ใช่ค่ะ
ค่ะ ถึงช่วงท้ายของรายการแล้วค่ะ คุณชัชดามีอะไรฝากทิ้งท้ายไว้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ถ้าสมมุติว่า เอ่อ ก็คือสุขหรืออย่างจะบอกเหมือนรอบแรกนะคะ ก็คือว่าสุขหรือทุกข์เนี่ยมันไม่มีอะไรที่จะอยู่กับเราตลอดไปนะคะ ทุกอย่างมันมีช่วงเวลาของมันนะคะ หมุนเวียนสับเปลี่ยน สับเปลี่ยนกันไปนะคะ สิ่งที่ทำได้นะคะ คือเราจะต้องเผชิญกับมันอย่างมีสติและรับรู้ว่าเดี๋ยวมันจะผ่านไปนะคะ ถ้าสมมุติว่าเรามีปัญหาเรื่องสุขภาพจิต หรือว่าต้องการจะปรึกษาคลายเครียดนะคะ เราสามารถโทรนะคะ สายด่วนสุขภาพจิตนะคะ เป็นหรือว่าปรึกษาออนไลน์ได้นะคะ เบอร์ หนึ่งสามสองสาม ค่ะ หรือว่าปรึกษาออนไลน์ได้ทาง เฟซบุ๊ก นะคะ หนึ่งสามสองสาม ปรึกษาปัญหาสุขภาพจิตค่ะ
ค่ะ ก็จะสามารถ เอ่อ โทรปรึกษาหรือว่าเข้าไปที่ Facebook เพจนี้ได้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะก็จะมีผู้เชี่ยวชาญมาคอยตอบคำถามให้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณค่ะ คุณชัชดาลอมศรีค่ะ นักจิตวิทยาคลินิกชำนาญการ ศูนย์สุขภาพจิตที่หนึ่งนะคะ ที่สละเวลามาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ เวลาก็หมดลงแล้ว พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
บางวันก็อารมณ์ดี บางทีก็อารมณ์ร้าย วันไหนดีก็สบาย วันไหนร้ายก็เศร้าซึม หมุนเวียนเปลี่ยนอารมณ์ สุขทุกข์ตรมในใจเรา เข้าใจอารมณ์เขา อารมณ์เราก็รู้ดี